สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มาดู แปลงหญ้านะครับแปลงหญ้ากับ สระที่ผม ขุดบ่อเล็กๆนะครับเมื่อ ประมาณสามปีที่แล้วนะครับ แต่ว่า พี่ชายกับ พี่สะใภ้นะครับก็ยังไม่ได้ ดำเนินการนะครับตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้นะครับ แต่สิ่งที่ได้นะครับก็คืออาหารสัตว์นะครับ ผมลง หญ้าขนนะครับกับหญ้า หญ้าจักรพรรดินะครับ อันนี้ลงไว้ ตรงนี้ลงเมื่อปีที่แล้วนะครับ เนี่ยก็เป็นต้นพันธุ์นะครับแต่ยังยังไม่ได้ตัดไปใช้นะครับ นะครับหญ้าขนก็ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์แบบนะครับพร้อมที่จะขยายพันธุ์ต่อนะครับ ส่วนตรงจุดอื่นรอบๆนะครับก็จะเป็น เป็นหญ้าขนนะครับ หญ้าขนกับหญ้าจักรพรรดินะครับรอบๆนะครับผมเน้นที่อาหารสัตว์นะครับ ไม่เน้นพืชอื่นนะครับ ค่อนข้างที่จะมาดีนะครับพี่น้อง ส่วนตรงนี้ก็เป็นคลองนะครับ เป็นที่อยู่ของปลาสลิดกับปลานิลนะครับกับปลาหมอนะครับ ก็ วันนี้วันที่สามเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็เริ่มมีฝน ลงมาบ้างแล้วนะครับสองครั้งแล้วนะครับ ก็ฝนมาครั้งใหญ่นะครับก็จะ ปลาพวกนี้จะจะออกไปวางไข่นะครับ ก็ถือว่าเป็นที่อยู่ของปลานะครับ ที่เป็นบ่อปลาบึกนะครับก็หว่าน กิน หลายตัวแล้วนะครับ นะครับตรงนี้ลง สี่สิบกว่าตัวนะครับเป็นบ่อแคบๆนะครับลึกนะครับ นะครับก็ประมาณ ประมาณห้าหกเมตรนะครับจุก ลงไปสุดบูมนะครับ ก็โยนดินไปไว้ตรงนี้นะครับ รอบข้างก็จะเป็นหญ้าขนนะครับ เป็นที่อยู่ของ หนูนะครับ อาจจะมีงูบ้างนะครับ ตรงนั้น รูหนูนะครับนะตัวเบ้อเร่อเลยครับไอ้รูเบ้อเร่อเลย นะครับผมก็จะเน้นหญ้าขนนะครับ พื้นที่นี้เป็น เป็นพื้นที่ของจังหวัดอีสานนะครับก็จะค่อนข้างที่จะ อ่าหายากนิดนึงนะครับสำหรับอาหารสัตว์นะครับ ส่วนผมก็ จะเน้นประมาณนี้นะครับ จะเน้นอาหารสัตว์นะครับ ตรงนี้ก็จะ เริ่มเขียวนะครับ อันนี้หญ้าหวายนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นหญ้าขนที่ผมปลูกไว้นะครับ อันนี้ก็มะม่วง ม่วงแก้วขมิ้นนะครับเนี่ยปลูกปีเดียวนะครับ ได้กินนะครับเนี่ย เป็นมะม่วงสายพันธุ์พิเศษอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ พืชอื่นไม่ค่อยมีนะครับ ก็เน้นทำอาหารสัตว์ไว้ก่อนนะครับ ได้ใช้ประโยชน์แล้วก็ได้ปุ๋ยนะครับ เพื่อต่อยอดทำอย่างอื่นนะครับ อันนี้เป็นหญ้าขนนะครับ ผมก็ เดินท่อ พี อี นะครับ แล้วก็จะใช้ตะปูนะครับ เจาะข้างๆนะครับ เปียกตรงไหนก็ปลูกตรงนั้นนะครับเนี่ยเริ่มแตกขยายไปแล้วนะครับ ก็ หญ้าขนนะครับ อันนี้ก็เป็นจักรพรรดินะครับ เริ่มต้นด้วยการทำอาหารสัตว์นะครับ ตรงนี้เลี้ยงควายนะครับ เลี้ยงควายเลี้ยงวัวนะครับ เมื่อหญ้าเกิดนะครับ วัวก็ได้กินนะครับ ได้ปุ๋ยนะครับ เพื่อต่อยอดทำอย่างอื่นนะครับ ยังไงการขายวัวขายควายก็ได้หลักหมื่นอยู่แล้วนะครับ เมื่อเราเทียบกับ เราทำ พืชอื่นนะครับ ก็รอหลายปีนะครับ เนี่ยครับ ใช้วิธีการเดินท่อ พี อี มานะครับ ต่อแล้วก็เจาะรูนะครับ น้ำซึมตรงไหนก็เปียกตรงนั้นนะครับ ก็งอก งอกงามไปนะครับ อันนี้ก็น้ำดอกไม้สีทองนะครับ มีอยู่สองต้นนะครับ น้ำมาช้านิดนึง อันนี้ก็ รังมดแดงนะครับ อยู่แล้วนะครับ เน้นไปที่พืชอาหารสัตว์นะครับ เนี่ยนะครับ ปลูกหญ้าขนนะครับ ปลูกห่างๆนะครับ แล้วก็เปิดน้ำใส่นะครับ เนี่ยนะครับ ต่อไปหลายทางนะครับพี่น้องครับ อันนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีอะไรที่แตกต่างหรือดีกว่าคนอื่นนะครับ แต่ว่าเป็น มุมมองนะครับ เป็นแนวคิด ที่ ยั่งยืนนะครับ แล้วก็เอาไปต่อยอดอย่างอื่นได้นะครับ คือการเริ่มต้นด้วยการผลิตอาหารสัตว์นะครับ ถ้าขายก็ขายได้นะครับ อาหารสัตว์ช่วงนี้ไม่พอกันนะครับ คือการปลูกหญ้าขายนะครับ เป็นอีกแนวทางเลือกหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เอาไว้เฉพาะ ของฟาร์มตัวเองนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ติชมสิ่งใดก็ คอมเมนต์กันนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ